สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะมาสอนดราฟภาพนะ ก็เหมือนการ ทาบเหมือนการวาดภาพทับลงไปประมาณนี้นะคะ บนกระดาษแต่ว่าทีนี้เราใช้เป็นมือถือแทนเนาะไปที่เครื่องหมายบวกตรงนี้แล้วก็กดโอเคนะคะ จะใช้เป็นแอป ibispaint เหมือนเดิมเลยนะ เปลี่ยนมุมมองตรงนี้นะคะ กดไปที่กระดาษซ้อนกัน3แผ่นเป็น layer สว่างหรือ layer ทึบแล้วแต่สายตาเรามองเลย แล้วก็ไปที่รูปกล้องนะคะ เลือกรูปเข้ามารูปที่จะใช้ต้องเป็นรูปภาพที่ชัด องค์ประกอบครบไม่ขาดนะคะ นี่จะเป็นประมาณนี้เลย คือทุกมุมคือมันครบ มันจะทำให้เราวาดง่าย แล้วก็มองเห็นได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะคะ กดเครื่องหมายถูก แล้วก็กดยกเลิก หลังจากนั้นก็คือ ปรับให้มันอ่อนลงนะคะ ในส่วนของตรงนี้ แล้วแต่สายตาว่าจะถนัด ประมาณความจางประมาณไหนนะคะ หลังจากนั้นไปที่กระดาษซ้อนกัน3แผ่น กดเครื่องหมายบวกเพิ่มขึ้นมานะคะ แล้วก็ไปที่แปรงสี ในส่วนของตรงนี้เราจะวาดเป็น โลโก้สินค้าหรือชื่อสินค้าก่อนนะคะ ใช้ปากกา marker แบบแข็งเลือกเป็นสีขาวตามรูปต้นฉบับของเขาเลยนะ ก็วาดเนี่ยเป็นการวาดภาพไปเลยนะคะ ในส่วนของตรงนี้นะ ไม่ต้องไปคำนึงนะคะว่ามันจะตรงหรือไม่ตรงหรือว่าเส้นมันจะยึกยักประมาณไหน คือเราเน้นน่ารักนะคะ ไม่ได้เน้นเป็นทางการเนาะ ถ้าเป็นทางการก็คือมันจะเป็นแบบโมเดลสินค้าประมาณนั้น แต่นี้เราเน้นน่ารักเนาะ ไว้ใช้แบบสำหรับงานวาดงานแต่งป้ายของเราเองนะคะ นี่นะ ถ้าเส้นมันเล็กไปก็ทุกคนสามารถปรับได้นะคะ แล้วแต่ความเหมาะสมเลยนะ ในส่วนของตรงนี้อาจจะแบบเร็วๆนิดนึง นี่นะคะ ได้เสร็จแล้วก็คือเป็นโลโก้กับชื่อนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นก็คือไปที่กระดาษซ้อนกัน3แผ่นกดเครื่องหมายบวกเพิ่มจะได้เพิ่มมา layer ที่4ลากมันมาไว้ข้างล่าง เพื่อที่ว่าเราจะวาดตัวขวดนะคะ ไปที่แปรงสี ในส่วนของตรงนี้ใครจะใช้เป็นปากกา marker แบบแข็งเหมือนเดิมก็ได้ แต่หรือจะใช้เป็นปากกาแปรงสีน้ำสมจริงก็ได้นะคะ ในส่วนแปรงสีน้ำสมจริงอะทุกคน มันจะให้ moment แบบว่า ยึกยักยึกยักนิดนึงอะมันฟูๆนะคะ เนี่ยเดี๋ยววาดให้ดูนะ เห็นไหมขอบมันจะดูฟูๆแล้วมันจะดูน่ารักนะคะ ก็ไปวาดเส้นขอบของตัวสินค้ามาก่อน อ้าวหาย แบบนี้นะคะ วาดใหม่ ค่อยๆวาดนะคะ ในส่วนของตรงนี้ก็คือแบบต้องใจเย็นนิดนึงนะคะ เพราะว่าเราจะต้องวาดตามรูปภาพนะ นี่แล้วก็วาดในส่วนของตรงนี้ ประมาณนี้เลยนะคะ หลังจากนั้นก็คือระบายสีไปให้เต็มเลยนะคะ มันภาพอะมันอาจจะยังดูแบบ เป็นแบบยังไงก๊องแก๊งอยู่ มันอาจจะยังดูไม่น่ารักนะคะ ในส่วนของที่เราระบายไปเนี่ย แต่ไม่ต้องไปคิดมากทุกคน เดี๋ยวเราจะต้องไปแบบว่า ปรับตรงสีตรงเงาใส่นู่นใส่นี่ได้อีกนะคะ ในส่วนของตรงนี้นะ ไม่ต้องไปซีเรียสมันว่ามันจะแบบดูทื่อๆอะไรประมาณนี้นะคะ ระบายให้เต็มเลยนะ หรือใครจะเว้นแบบช่องว่างเล็กๆน้อยๆเพื่อความมีมิติของภาพตัวเองก็ได้นะคะ เนี่ยเห็นไหมเนี่ยตรงนี้มันก็จะมีแบบ ปิดไปก็ได้ อันนี้คือแล้วแต่ความชอบนะคะ ความถนัดเลย เห็นไหม ถ้าใช้เป็นปากกาแบบนี้ก็คือมันจะดูฟุ้งๆ ดูน่ารักเพิ่มขึ้นมานะคะ ระบายไป ได้ของส่วนตัวมา ส่วนตัวขวดมาแล้วเนาะ ส่วนตัวของเซรั่ม แล้วก็ไปที่ กระดาษซ้อนกัน3แผ่นเหมือนเดิม กดเครื่องหมายบวกนะคะ ลากมันมาไว้ข้างบนก็ได้ไม่เป็นไร ในส่วนตรงนี้ ใช้หัวแปรงเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าเราจะเปลี่ยนเป็นสีเหลืองแทน ก็ทำการ มันใหญ่ไปก็ปรับนิดนึงนะคะ เพื่อที่ว่ามันจะได้สมดุลกันประมาณนี้ แล้วก็ มองไม่ชัดขยายให้สุดนะทุกคนเนี่ย ขยายไปเลย ไม่ต้องไปเกรงใจมันประมาณนี้นะคะ แล้วก็ทำการวาดตรงนี้ เอาให้ตรงนิดนึงก็ได้นะคะ เพราะว่า layer มันอยู่ข้างบนนะ มันจะได้ปิดขอบไอ้ตรงสีม่วงๆที่มันเกินๆเข้ามานะคะ ประมาณนี้ แล้วก็ระบายไปให้เต็มเลย อันนี้เป็นสีเหลือง ตรงนี้นะคะ แล้วก็กดบวกเพิ่ม layer เพิ่มขึ้นมาอีก บวกเพิ่มไว้นะคะ เราอาจจะวางไว้ข้างล่างก็ได้นะ แล้วแต่ทุกคน แล้วแต่ถนัดเลยนะคะ แล้วก็เลือกเป็นสีเหลืองเหมือนเดิม แต่จะปรับให้มันอ่อน อ่อนนิดนึง ประมาณนี้นะคะ เพื่อให้มันแตกต่างกับไอ้ตรง ขวดตรงหัวขวดตรงนี้นะ เห็นไหม มันก็จะเป็นสีเหลืองเพิ่มขึ้นมา ค่อยๆระบายนะคะ ไม่ต้องรีบ เพราะว่ายังไงรูปอะมันก็ใช้ได้อีกหลายงานเนาะ ตั้งใจทำให้มันแบบได้รูปเดียวอะไรประมาณนี้เนาะ แล้วก็ปรับให้มันอ่อนอีกนิดนึงทุกคน เพื่อที่ว่าเราจะวาดในส่วนของตรงนี้นะคะ อ่อนยัง ไม่อ่อนอีก ไม่อ่อนก็ไปปรับอีกนิดนึงก็ได้ นี่นะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ ลากเส้นไปเลย แล้วก็เหลือส่วนหัวอีกส่วนหนึ่งนะคะ เราก็จะใช้สีซ้ำกับตรงนี้ อย่าลืมบวกเพิ่ม layer นะทุกคน เพราะว่าเวลาเราแยกอะ มันจะได้แบบเวลาแก้ไขมันจะได้ไม่งงนะคะ เวลาถึงเวลาเรามันผิดพลาดแล้วเราต้องการแก้ไขเงี้ย มันก็สามารถแก้ไขได้สะดวกกว่านะคะ นี่ระบายไปเลย ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ส่วนหัวของขวดบวกเพิ่ม layer ขึ้นมาใหม่ นะคะ ใช้เป็นสีขาว สีขาวตรงนี้เลย ตรงนี้ก็คือจะเป็นการปิดงานแล้วนะคะ นี่แล้วก็ระบายไปเลย ระบายไปเยอะๆเลยนะคะ ใครจะเว้นว่างๆไว้ก็ได้เนาะ แล้วแต่เลย อันนี้ก็จะได้มาในส่วนของขวดแล้วนะคะ แล้วก็ไปที่กระดาษซ้อนกัน3แผ่น กดปิดตรงนี้ มันก็จะเหลือแค่ขวดเซรั่ม หลังจากนั้นไปที่ตัวขวดสีม่วงตรงนี้นะคะ เราจะใส่เงาด้านล่างให้มันเข้มๆ ไปกดที่ Alpha Lock นะคะ แล้วก็ไปที่สีม่วง สีม่วงตรงนี้ ปรับให้มันเข้มนิดนึงทุกคน เอ้ย เข้มเข้มเข้ม พูดผิด นี่นะคะ แล้วก็ปรับหัวให้มันใหญ่นิดนึง แล้วก็ย่อให้มันแบบ อย่างนี้นะคะ ปรับ มันอาจจะเข้มไปหรือเปล่า เดี๋ยวนะ ประมาณนี้ นี่ เนาะ เดี๋ยวขอเลือกใหม่แป๊บนึงนะคะ นี่ ประมาณนี้เลย มันก็จะดูฟุ้งๆขึ้นมาอีก แล้วก็ใส่ตรงนี้เป็นสีขาว ย่อลงมา นี่ประมาณนี้ขวดมันก็จะดูแบบน่ารักฟุ้งฟิ้งขึ้นมาอีกนะคะ แล้วก็ในส่วนของส่วนหัวทุกคนอาจจะมีความคิด create อะไรได้หมดเลยนะคะ ในส่วนตรงนี้นะ อันนี้ก็คือเป็นการดราฟภาพแบบง่ายๆของ ibisPaint นะคะ